ผมเชื่อว่าใครหลายคนนะฮะก็คงจะเคยได้ยินตำราพิชัยสงครามซุนวู แล้วก็เชื่อว่ามีหลายคนที่เคยศึกษาเนื้อหาในแต่ละบทของตำราพิชัยสงครามซุนวู แต่ท่านผู้ชมครับยังมีอีกตำราพิชัยสงครามหนึ่งในอดีตในยุคโบราณที่ค้นพบในสมัยราชวงศ์ชิง หรือว่าราชวงศ์แมนจูของประเทศจีน นั่นก็คือตำราพิชัยสงคราม สามสิบหก กลยุทธ์ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า The thirty-six Stratagem มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามในทางด้านปัญญา ปรัชญา และนำมาใช้ในเรื่องของการเมืองการทหารการปกครอง น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ เป็นศาสตร์ของโลกตะวันออก หากเราอยากจะได้ความรู้ เพื่อนำความรู้เนี่ยไปก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ ใช้เฉพาะในทางที่ดี คลิปนี้เป็นคลิปที่ท่านควรฟังควรดูครับ เพราะว่าในคลิปนี้ครับผมอาจารย์มิกซ์ ดรณัฐกฤตเปาอินจะทำการรวบรวม สามสิบหก กลยุทธ์แห่งจีนโบราณ แต่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากมายนักนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจคร่าวๆก่อน ซึ่งถ้าเรามีโอกาสก็คงจะนำกลยุทธ์ต่างๆ มาจำแนกแยกแยะให้เห็นถึงความสำคัญ ให้เห็นถึงวิธีการช่วงใช้ ซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมว่าตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ก็มีผู้ที่ช่วงใช้กลยุทธ์เหล่านี้อยู่พอสมควร ดังนั้นการที่เรารู้ไว้ก็จึงเป็นสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียว โดย สามสิบหก กลยุทธ์ที่อยู่ในคลิปนี้เป็นกลยุทธ์ที่มุ่งใช้เรื่องของอ่อนชนะแข็งน้อยชนะมาก มีการใช้เล่ห์เพทุบายในการเอาชนะ ไม่ใช่การเอาชนะด้วย hard power แต่เป็นการเอาชนะด้วยปัญญา ซึ่งไม่ได้เป็นการประทะตรงๆ ท่านผู้ชมพร้อมไหมครับ ที่จะรับชมการวิเคราะห์ตำราพิชัยสงคราม สามสิบหก กลยุทธ์ ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันได้เลยครับ กลยุทธ์ปิดฟ้าข้ามทะเลถือได้ว่าเป็นกลยุทธ์ที่หนึ่งใน สามสิบหก กลยุทธ์ โดยมีคีย์หลักสำคัญก็คือ การสร้างสภาวะรูทีน การสร้างสภาวะที่เกิดขึ้นเป็นประจำเพื่อเป็นการลวงตาฝ่ายศัตรู ไม่ให้เกิดการสนใจในผู้ช่วงใช้กลยุทธ์นั้นทำให้ฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายศัตรูหรือเป้าหมายไปสนใจเรื่องอื่น เป็นการไม่ใช่เบี่ยงเบนความสนใจแต่ไม่ให้รู้การเคลื่อนไหวของผู้ช่วงใช้กลยุทธ์นี้เพื่อให้งานสำเร็จพูดง่ายๆก็คือว่าทำตัว low profile คล้ายๆ low profile high profit เป็นลักษณะของกลยุทธ์ปิดฟ้าข้ามทะเล ซึ่งการลวงตาด้วยกลยุทธ์นี้อาจจะใช้ลักษณะของการสร้างความเคยชิน เมื่อเกิดความเคยชินแล้วไซก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาและจะมีโมเมนตัมต่อไป มนุษย์เรามักจะคิดไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆ จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ หากแต่ว่าผู้ที่ใช้กลยุทธ์นี้ก็จะใช้สิ่งนี้แหละครับในการที่จะไม่ให้สนใจตนเองเพื่อตนเองจะได้ทำภารกิจอะไรบางอย่างได้อย่างสำเร็จ อีกประการหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของการสร้างให้เกิดความตายใจ เมื่อเกิดความตายใจแล้วไซก็ไม่มีความหวาดระแวง เมื่อไม่มีความหวาดระแวง ก็สามารถที่จะปิดฟ้าข้ามทะเลได้ ซึ่งในสามก๊กนั้น ผู้ที่ช่วงใช้กลยุทธ์ปิดฟ้าข้ามทะเลจะเป็นใครไปซิไม่ได้ นอกจากเล่าปี่หรือว่าหลิวเป้ ผู้นำจกก๊ก ผู้สืบเชื้อสายมาจากจงซานจิ้งอ๋อง เล่าปี่นั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของโจโฉ เมื่อโจโฉนั้นเป็นสมุหานายกเป็นมหาอุปราชแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกเล่าปี่ก็ถูกจับจ้องมาโดยตลอดว่าเล่าปี่เป็นคนที่อาจจะขึ้นมาต่อต้านในอนาคตได้แม้ว่าในขณะนั้นโจโฉจะมีอิทธิพลมีอำนาจอย่างมากมายมหาศาลสักเพียงใดแต่โจโฉก็ไม่ละเลยที่จะคอยจับจ้องและมองเล่าปี่แม้ว่าจะไม่มีกล้องวงจรปิดหรือ ซี ซี ที วี เล่าปี่นั้นรู้ตัวดีว่าตนเองนั้นเป็นจุดสนใจของโจโฉทั้งด้วยโจโฉนั้นพามาพบกับจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้แล้วจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้นั้นก็ให้ฝ่ายในไปนำพงศาวรีมาทำการเปิดก็รู้ว่าเล่าปี่นั้นมีศักดิ์เป็นอาตามวงศาคณาญาติจึงได้ตั้งให้เล่าปี่นั้นเป็นพระเจ้าอาขององค์ฮ่องเต้สิ่งนั้นเหมือนจะเป็นสิ่งที่ดีต่อเล่าปี่หากแต่ว่าเป็นการสร้างจุดสนใจให้ผู้คนต่างๆนั้นเกิดความจับจ้องมาที่เล่าปี่คนที่ชื่นชมก็ชื่นชอบแต่คนที่ไม่ชอบก็คนที่อิจฉาและก็คนที่ระมัดระวังมีความหวาดระแวงเป็นอย่างมากโจโฉเป็นคนที่ไม่ได้อิจฉาเล่าปี่แต่เป็นคนที่หวาดระแวงดังนั้นเล่าปี่จึงอาศัยจังหวะในการไปปลูกผักในขณะที่อยู่ในสายตาของโจโฉนั้นเล่าปี่แกล้งทำเป็นปลูกผักจนกวนอูและเตียวหุยนั้นยังถามเล่าปี่เลยว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ล้มเลิกแผนความตั้งใจแล้วหรือไปทำเรื่องไร้สาระไปปลูกผักทำไมเรื่องชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องสำคัญเล่าปี่บอกว่าพวกเจ้าอย่าได้ปากมากนี่คือสิ่งที่เล่าปี่ต้องการแสร้งให้เห็นว่าอย่ามาสนใจเล่าปี่เลยเล่าปี่ก็เป็นแค่คนปุถุชนคนหนึ่งที่ต้องการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขยศถาบรรดาศักดิ์ก็มีเงินทองก็พอมีอาหารการกินก็สมบูรณ์พรั่งพร้อมแล้วจะไปคิดก่อการต่อต้านโจโฉได้อย่างไรในขณะเดียวกันโจโฉก็มีศึกอยู่รอบด้านก็เลยลืมที่จะสนใจเล่าปี่จนสุดท้ายเล่าปี่นั้นก็แผลงฤทธิ์ใส่โจโฉอีกทั้งในเวลาต่อมาเล่าปี่ก็อาศัยจังหวะที่ไปอยู่ที่ซินเอียเดินทางไปเชื้อเชิญให้ขงเบ้งนั้นลงมาจากเขาโงลังกังกูลงจงมังกรหลับขงเบ้งลงมาโจโฉยังไม่รู้เรื่องเลยว่าขงเบ้งเป็นใครนี่คือการไปดึงคนการ recruit คนในขณะที่ไม่มีใครสนใจปิดฟ้าข้ามทะเลจนสุดท้ายขงเบ้งนี่แหละที่ทำให้เล่าปี่ตั้งตัวได้และเป็นใหญ่ในยุคสามก๊กเลยทีเดียวนี่คือกลยุทธ์ปิดฟ้าข้ามทะเล สำหรับกลยุทธ์ที่สองนะครับท่านผู้ชมครับก็คือล้อมเว่ช่วยเจ้าคำว่าเว่กับคำว่าเจ้าเป็นชื่อแคว้นในสมัยจ้านกัวหรือว่ายุครณรัฐคนที่คิดค้นกลยุทธ์นี้ไม่ใช่เกิดขึ้นในยุคสามก๊กครับหากแต่ว่าเกิดขึ้นก่อนแต่ในยุคสามก๊กก็มีการช่วงใช้กลยุทธ์นี้ตามต่อเนื่องมา original ดั้งเดิมกลยุทธ์นี้คิดโดยซุนปินซุนปินซึ่งเป็นกุนซือแห่งรัฐฉีได้สังเกตเห็นว่ามีการต่อสู้ระหว่างรัฐเจ้ากับรัฐเว่โดยถือว่าเป็นการรุกรานนะครับของรัฐเว่ที่เข้าตีรัฐเจ้ารัฐเจ้าขอความช่วยเหลือรัฐฉีจะไม่ช่วยก็ไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเกิดรัฐเว่สามารถตีรัฐเจ้าแตกต่อมาเป้าหมายในการครองอำนาจการขยายดินแดนของ รัฐเว่นั้นก็ต้องเป็นรัฐฉีเป็นแน่แท้ดังนั้นซุนปินร่วมด้วยกับท่านแม่ทัพก็วางแผนว่าจะใช้กำลังส่วนน้อยแซงทำเป็นกำลังส่วนใหญ่ในการล่อลวงให้กองทัพของรัฐเว่นั้นกลับเข้ามาป้องกันรักษารัฐเว่โดยรัฐฉีนั้นจะส่งกำลังขนาดน้อยย่อมๆไปแซงทำเป็นกำลังขนาดใหญ่เพื่อลวงนะฮะทำการเข้าตีรัฐฉีแบบลวงๆเพื่อดึงกำลังทหารกลับมานะจากรัฐเจ้าในขณะที่เส้นทางการเดินทางกลับมานั้นฝ่ายรัฐฉีโดยซุนปินก็จะวางกำลังส่วนใหญ่ซุ่มเอาไว้ทำทีเป็นไม่มีกำลังแต่พอผ่านจุด killing zone เข้ามาก็จะถูกกองทัพของรัฐฉีขนาดใหญ่ที่ซุ่มอยู่ทำลายจนสิ้นซากทำให้แผนการในการขยายดินแดนของรัฐเว่ไปยังรัฐเจ้าและรัฐฉีนั้นจะต้องล้มเหลวในครานั้นไปเรียกว่าเป็นการแพ้ศึกและสามารถรักษาสันติภาพไปได้อีกระยะหนึ่งแผนการนี้มีความหมายที่สำคัญพอสมควรครับล้อมเว่ช่วยเจ้านั่นก็คือความพยายามในการมุ่งโจมตีศัตรูไม่เข้าตีไม่เข้าทำการประทะแบบตรงๆเนื่องจากศัตรูนั้นอาจจะมีความฮึกเหิมแล้วก็มีความสามารถมีกำลังทางการทหารที่สูงกว่ารวมถึงเป็นการลวงหลอกนะฮะน้อยทำทีเป็นมากมากทำทีเป็นน้อยรักษาความลับและแปรจุดแข็งของฝ่ายศัตรูให้กลายเป็นจุดอ่อนในกรณีนี้ก็คือกองกำลังขนาดใหญ่มหึมาของรัฐเว่ที่เข้าตีรัฐเจ้านั้นเมื่อถอยมาแล้วไม่ทราบว่าถูกซุ่มโจมตีอยู่ก็ถูกทำลายจนอ่อนกำลังลงและพ่ายแพ้พ่ายศึกไปในที่สุดแม้ว่าการช่วงใช้กลวิธีนี้จะไม่ได้เป็นการเอาชนะแบบเบ็ดเสร็จแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการบั่นทอนกำลังของฝ่ายศัตรูที่มีกำลังที่กล้าแข็งกว่าฝ่ายผู้ใช้กลยุทธ์ไปได้มากพอสมควรในยุคสามก๊กคนที่ช่วงใช้กลยุทธ์นี้ก็คือขงเบ้งเป็นศึกครั้งแรกนะครับที่ขงเบ้งได้มีโอกาสได้แสดงความสามารถต่อหน้าเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยขงเบ้งลงจากเขาโงลังกังมากับเล่าปี่แต่ยังไม่ได้รับความไว้วางใจจากเล่าปี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังได้รับความไม่ไว้วางใจจากกวนอูและเตียวหุยดังนั้นศึกที่ทุ่งพกบองเป็นศึกที่สำคัญที่ขงเบ้งนั้นจะต้องจัดการแฮหัวตุ้นให้ได้แฮหัวตุ้นรับคำสั่งจากสมุหานายกโจโฉให้กรีธาทัพมาบุกที่เมืองซินเอียเพื่อทำการทำลายเล่าปี่หอกข้างแคร่ความรู้สึกที่จะขึ้นมามักใหญ่ไฟสูงให้สิ้นซากไปโดยนำกองกำลังมาถึง หนึ่งแสนนายหรือ สิบหมื่น ขงเบ้งทำการล่อหลอกโดยให้ใช้จูล่งและเล่าปี่นั้นล่อลวงเข้ามาในบริเวณซอกเขาของทุ่งพกบองและทำการเผาทัพได้โดยลวงว่ากองกำลังส่วนใหญ่คือกองกำลังของเล่าปี่และจูล่งหากแต่ว่านั่นเป็นกองกำลังส่วนน้อยรวมถึงขงเบ้งยังได้วางกองกำลังส่วนใหญ่เอาไว้ตามจุดต่างๆเพื่อทำการเผาทัพของแฮหัวตุ้นจนวอดวายนี่คือชัยชนะครั้งแรกของขงเบ้งที่ได้ช่วยให้กองทัพเล่าปี่ได้ชิมความสำเร็จได้ชิมรสชาติของชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนี่คือกลยุทธ์ล้อมเว่ช่วยเจ้า ต่อไปเป็นกลยุทธ์ที่สามนะครับก็คือกลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนภาษาอังกฤษใช้คำว่า kill with a borrowed knife กลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนนั้นมีความหมายก็คือเป็นการใช้กำลังของผู้อื่นในการทำลายกำลังของศัตรูหรือทำลายเป้าหมายของผู้ใช้กลยุทธ์โดยผู้ใช้กลยุทธ์นั้นมือไม่เปื้อนเลือดไม่ต้องลงมือทำด้วยตนเองผลลัพธ์ของการทำเช่นนี้ก็คือผู้ที่ช่วงใช้กลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนนั้นก็จะสามารถที่จะถนอมกำลังถนอมต้นทุนทางสังคมและไม่ต้องรับผิดรับแต่ชอบนี่คือคีย์หลักสำคัญนะครับว่าช่วงใช้กลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนเพื่อ รับชอบแต่ไม่รับผิดโยนความผิดให้คนที่ใช้ดาบแทนเพื่อให้ตนเองนั้นบรรลุเป้าหมายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคสามก๊กก็คือกลยุทธ์ที่โจโฉนั้นไปยืมดาบเพื่อฆ่ายีเอ๋งลูกน้องของตัวเองโดยโจโฉนั้นต้องการสังหารยีเอ๋งซึ่งเป็นคนที่โจโฉไม่ชอบเป็นลูกน้องโจโฉแต่ว่ากระด้างกระเดืองไม่ยอมทำตัวอยู่ในร่องในรอยอยู่ในระเบียบวินัยจึงได้ทำการส่งให้เป็นทูตไปหาเล่าเปียวเพื่อใช้ให้เล่าเปียวนั้นไปสังหารยีเอ๋งลูกน้องของตัวเองเพื่อโจโฉจะรักษาภาพลักษณ์ให้ปราชญ์ทั้งหลายยังมาทำงานกับตนและโยนความผิดให้เล่าเปียวแต่ตนเองก็ได้เป้าหมายสำเร็จนั่นก็คือสังหารยีเอ๋งเล่าเปียวรู้ทันจึงส่งไปให้หองจอหองจอคนใจร้อนจึงสังหารยีเอ๋งไปแทนนี่คือกลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนที่โจโฉและเล่าเปียวใช้หลักๆแล้วกลยุทธ์นี้ก็คือการช่วงใช้กำลังภาพลักษณ์หรือเกียรติของผู้อื่นในการทำลายศัตรูของตนเองให้ย่อยยับโดยตนเองนั้นรับแต่ชอบไม่ต้องรับผิดและแทบไม่ต้องสูญเสียต้นทุนใดๆเลยนั่นเองครับ กลยุทธ์ที่สี่ครับรอซ้ำยามเปลี้ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ารอซ้ำยามที่ศัตรูนั้นเปลี้ยเปลี้ยก็คืออ่อนเปลี้ยเพลียแรงคีย์หลักสำคัญของกลยุทธ์นี้ก็คือว่าถ้าจะต้องปะทะกับศัตรูหรือว่าคู่แข่งขันนะครับที่มีความเข้มแข็งทั้งในเรื่องทรัพยากรกำลังพลกำลังคนกำลังแรงงานกำลังทรัพย์หรือว่าทรัพยากรอื่นๆนะฮะการที่จะไปปะทะตรงๆนั้นดูไม่ค่อยฉลาดเอาซะเลยครับกลยุทธ์ต่างๆในจีนโบราณนะฮะไม่ว่าจะเป็นพิชัยสงครามซุนวูซุนจื่อหรือว่า 36 กลยุทธ์หรือกลยุทธ์อะไรต่างๆอื่นๆเนี่ยนะฮะก็จะมุ่งเน้นอ่อนชนะแข็งน้อยชนะมากดังนั้นรอซ้ำยามเปลี้ยคีย์หลักสำคัญก็คือรอให้ศัตรูนั้นอ่อนล้าเสียก่อนต้องรอเวลานานแค่ไหนก็ต้องรอนี่คือคีย์หลักสำคัญที่หนึ่งครับแต่ก่อนที่จะพูดถึงคีย์หลักสำคัญทั้งหมดเนี่ยอยากจะยกตัวอย่างกรณีศึกษาในสามก๊กสักเล็กน้อยนะฮะสั้นๆนะครับไม่งั้นคลิปนี้ก็จะยาวจนเกินไปนะครับพยายามจะไปให้ครบทั้ง 36 กลยุทธ์ในคลิปเดียวเลยทีเดียวรอซ้ำยามเปลี้ยเกิดขึ้นในสามก๊กเมื่อเล่าปี่กรีธาทัพ เจ็ดสิบหมื่นนะบุกลงใต้ไปทำการปราบฝ่ายง่อนะฮะฝ่ายง่อนะฮะโดยซุนกวนนั้นดันพลาดพลั้งเผลอไผล เรียกว่ามือลั่นนะครับไปประหารชีวิตกวนอูทีนี้กวนอูเป็นน้องร่วมสาบานของเล่าปี่เล่าปี่เขาก็โกรธสิครับเป็นฮ่องเต้ของจกก๊กหรือว่าสู่ฮั่นก็กรีธาทัพ เจ็ดสิบหมื่นไปกองกำลังของง่อก๊กนั้นไม่ได้มีกำลังพลมากถึงมากมายหรอกครับสู้กองทัพของจกก๊กไม่ได้แต่มีภูมิประเทศและความคุ้นเคยในสภาพภูมิประเทศในง่อก๊กที่เหนือกว่ามีความรู้ทางด้านภูมิประเทศที่เหนือกว่าลกซุนเป็นแม่ทัพใหญ่ทำการปักหลักกองทัพรอนานสองนานนะครับจนกระทั่งกองทัพเล่าปี่นั้นไม่สามารถที่จะเข้าตีได้คือเน้นตั้งรับนะฮะตั้งรับอยู่ในภูมิประเทศที่ตัวเองมีความชำนาญเล่าปี่ก็รอนานสองนานเสบียงก็ร่อยหรอแม้ว่าการส่งกำลังบำรุงจะดีสักเพียงไหนนะฮะแต่ว่า มันก็ไม่สามารถหรอกครับที่จะรอไปได้นานขนาดนั้นนะฮะพอถึงเวลาหนึ่งก็เกิดความอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะฮะทหารทั้งหลายก็เริ่มจากวินัยดีนะฮะก็เลยกลายเป็นวินัยที่แย่นะฮะสเปะสปะครับอยู่ตามสมทุมพุ่มไม้สุดท้ายลกซุนเห็นว่ากองทัพเล่าปี่นั้นเสบียงก็ร่อยหรอนะครับกำลังใจก็หดหายจากกำลังใจที่ฮึกเหิมนะฮะก็กลายเป็นหดหายสุดท้ายฮะลกซุนก็ใช้เพลิงทำการเผาทัพเล่าปี่เสียวอดวายจนเล่าปี่ต้องโซซัดโซเซหลบลี้หนีไปที่เมืองเป็กเต้และไปเสด็จสวรรคตอยู่ที่เมืองเป็กเต้พ่ายแพ้ต่อกลยุทธ์รอซ้ำยามเปลี้ยของลกซุน Key Takeaway ของกลยุทธ์รอซ้ำยามเปลี้ยนั้นก็คือจะต้องรอครับรอจนกระทั่งศัตรูที่มีความเข้มแข็งกว่าเราทั้งในด้านทรัพยากรอะไรต่างๆเนี่ยร่อยหลอจนถึงจุดที่เสียเปรียบอันดับที่สองครับถ้าต้องการเร่งนะฮะให้ความเข้มแข็งของศัตรูนั้นลดลงก็ต้องแสวงหาวิธีการในการบั่นทอนจุดแข็งของฝ่ายศัตรูให้ลดลงลดลงลดลงสุดท้ายจุดแข็งก็จะกลายเป็นจุดอ่อนไปได้ซึ่งจุดแข็งของศัตรูนั้นจะกลายเป็นจุดอ่อนไปได้นั้นก็เป็นไปด้วยสองปัจจัยหลักนะครับปัจจัยที่หนึ่งก็คือศัตรูทำตัวเองครับเรียกว่า unforced error ศัตรูนะทำตัวเองครับด้วยความประมาทเผลอไผลพลาดพลั้งนะครับคิดว่าตัวเองเก่งนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องสะดุดขาตัวเองล้มหรืออีกประการหนึ่งก็คือศัตรูนั้นค่อยๆอ่อนแรงลงด้วยตัวเองนะครับเมื่อเวลาผ่านไปในปัจจัยที่สองที่เป็นปัจจัยหลักครับก็คือสภาวะเปลี่ยนสภาวะเปลี่ยนคือสิ่งที่เราและศัตรูควบคุมไม่ได้เป็น environment เป็น context รอบนอกบริบทรอบนอกนะฮะที่ควบคุมไม่ได้นะครับมันจะแปรเปลี่ยนไปตลอดเวลาครับดังที่เต๋านะฮะความคิดของแนวคิดของของเต๋าเนี่ยที่ได้บอกไว้ว่าสภาวะสรรพสิ่งนั้นล้วนแล้วแต่แปรเปลี่ยนไปหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีอะไรที่คงที่ก็แค่ปรับตัวให้เข้ากับสภาวะนั้นๆลักษณะคล้ายๆกับมีทั้งหยินและหยางเมื่อสภาวะเข้าล็อกเข้าจังหวะของเรานั่นคือเวลาที่ต้องเผด็จศึกอย่างเต็มที่ครับ ต่อไปครับเป็นกลยุทธ์ที่ห้ากลยุทธ์ที่ห้าคือตีชิงตามไฟชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคีย์หลักสำคัญก็คือตีและคำว่าไฟคำว่าไฟหมายถึงความวินาศความวอดวายกลยุทธ์นี้จะใช้ก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์อย่างน้อยสามเศร้าเกิดขึ้นคำว่าสามเศร้าหมายถึงว่ามีศัตรูอยู่สองฝ่ายและฝ่ายเราลักษณะคล้ายๆกับสามก๊กสามฝ่ายฝ่ายหนึ่งฝ่ายสองไม่ถูกกันและทั้งฝ่ายหนึ่งและฝ่ายสองไม่ถูกกับเราพูดง่ายๆคือทั้งหนึ่ง สอง สามเนี่ยไม่มีใครถูกกันเลยไม่มีพันธมิตรเหตุการณ์แบบนี้สามารถใช้กลยุทธ์ตีชิงตามไฟในการทำลายล้างได้ยกตัวอย่างเช่นในยุคสามก๊กนั้นจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้เป็นหนึ่งกลุ่มลี่ฉุยกุยกีผู้ซึ่งพยายามที่จะครองอำนาจจากฮ่องเต้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งและโจโฉเป็นอีกกลุ่มหนึ่งทั้งสามกลุ่มนี้นะฮะไม่มีความถูกกันเลยนะฮะพูดง่ายๆก็คือว่าแตกคอกันหมดนะเมื่อฮ่องเต้ต่อสู้กับลี่ฉุยกุยกีต่างฝ่ายยังไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะโจโฉก็ช่วงใช้จังหวะเข้าไปตอนที่ฮ่องเต้นั้นอ่อนแอนะกลุ่มของฮ่องเต้นั้นอ่อนแอช่วยเหลือฮ่องเต้ทำทีเป็นช่วยเหลือแล้วก็ปราบลี่ฉุยกุยกีได้เพราะว่ากำลังจากสองชนะหนึ่งแล้วนะฮะสุดท้ายโจโฉก็อาศัยจังหวะที่โจโฉยังเข้มแข็งอยู่เอาชนะฝ่ายฮ่องเต้ที่อ่อนแออยู่ครอบงำฮ่องเต้ใช้ฮ่องเต้เป็นหุ่นเชิดนี่คือลักษณะของตีชิงตามไฟพูดง่ายๆคือว่าจากกลุ่มกลุ่มหนึ่งบุกเข้าช่วยกลุ่มที่อ่อนแอกลุ่มหนึ่งเอาชนะกลุ่มอ่อนแอกลุ่มหนึ่งและเขมือบกลืนกินกลุ่มที่อ่อนแอที่เข้าไปช่วยตอนแรกรวมสามกลายเป็นหนึ่งเรียกว่ากลยุทธ์ตีชิงตามไฟนั่นเองครับ กลยุทธ์ที่ หก ส่งเสียงบูรพาฝ่าทิศประจิมบูรพาคือทิศตะวันออกทางนี้นะฮะประจิมคือทิศตะวันตก ส่งเสียงบูรพาฝ่าทิศประจิมมีความหมายว่าเป็นกลยุทธ์ที่ใช้การล่อหลอกทำทีว่าจะเข้าตีทางฝั่งที่ศัตรูนั้นมีความล่อแหลมแล้วก็มีกำลังที่ค่อนข้างเข้มแข็งแต่จริงๆแล้วทำการเข้าตีในฝั่งที่ศัตรูนั้นมีความอ่อนแอและหลงลืมไปว่าเป็นจุดอ่อนและอาจถูกโจมตีได้การใช้กลยุทธ์นี้จะต้องมีความรอบคอบในการวางแผนเป็นยิ่งนักยกตัวอย่างในกลยุทธ์สามก๊กก็คือภารกิจในการเข้าตีวุยก๊กของขงเบ้งหรือจูกัดเหลียงกรีธาทัพใหญ่มาไม่สามารถเอาชนะแม่ทัพที่มีความเกรียงไกรอย่างเฮกเจียวไปได้เฮกเจียวเป็นแม่ทัพที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากนะขงเบ้งเคยเข้าตีเฮกเจียวแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ถอยร่นไปหากแต่ว่าเมื่อมีข่าวมาเข้าหูขงเบ้งว่าเฮกเจียวแม่ทัพแห่งวุยก๊กนั้นเกิดการเจ็บป่วยอย่างหนักขงเบ้งจึงได้ใช้กลยุทธ์ Double Blind โดยใช้กลยุทธ์ส่งเสียงบูรพาฝ่าตีประจิมส่งให้อุยเอียนและแม่ทัพที่เกรียงไกรนั้นตีค้องร้องเป่าและบุกเข้าตีตรงๆในทิศทางที่เคยเข้าตีด่านเมืองตันฉองที่เฮกเจียวนั้นรักษาอยู่ของวุยก๊กแน่นอนว่าทหารทั้งหลายของเฮกเจียวนั้นก็ไปเตรียมตัวนะฮะที่จะตั้งรับกองทัพของแม่ทัพอุยเอียนในบริเวณที่อุยเอียนกำลังเดินทางเข้าตีหากแต่ว่าขงเบ้งได้แอบส่งกวนหินและเตียวเป่านำกำลังทหารไม่กี่นายครับนะบุกไปทางทางลัดซึ่งไม่มีใครคิดว่าจะเป็นทางนั้นน่าจะประมาณสักห้าร้อยนายบุกไปทางทางลัดเพื่อทำการเข้าตีอีกทางหนึ่งนะฮะของเมืองตันฉองนะฮะด่านเมืองตันฉองทหารฝ่ายของเมืองตันฉองนั้นไม่ได้ตั้งตัวแล้วครับว่ากวนหินกับเตียวเป่าที่รับคำสั่งจากขงเบ้งนั้นสามารถลักลอบเข้าไปในเมืองและยึดด่านเมืองตันฉองมาได้อย่างสำเร็จลุล่วงอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับทำให้เจียวนั้นจะต้องถึงขนาดเจ็บป่วยทางใจนะฮะแล้วก็ต้องลาโลกไปเมื่ออุยเอียนและกองทัพใหญ่เดินทางมาถึงก็ตกใจว่าทำไมถึงมีธงของจกก๊กอยู่ในด่านเมืองตันฉองเป็นที่เรียบร้อยขงเบ้งก็เลยบอกว่านี่คือกลยุทธ์ที่ขงเบ้งได้วางไว้ซึ่งก็ตรงกับกลยุทธ์ที่ชื่อว่าส่งเสียงบูรพาฝ่าตีประจิมนั่นเองครับซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่ากลยุทธ์นี้นะฮะเป็นกลยุทธ์ที่สามารถประยุกต์ใช้ได้นะเป็นอย่างมากมายเลยทีเดียวแล้วครับจุดสำคัญก็คือว่าจะต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนของฝ่ายศัตรูและพยายามเข้าตีในสิ่งที่เป็นจุดอ่อนโดยลวงว่าจะเข้าตีตรงจุดแข็งต้องสร้างความเชื่อมั่นต้องสร้างความเชื่อให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นเชื่อได้ว่าเราจะเข้าตีตรงจุดที่เป็นจุดแข็งและจุดที่เป็นจุดเปราะบางอย่างเช่นพวกเสบียงหรืออะไรก็ตามที่เขามีความกังวลเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีความกังวลในเรื่องนี้นะฮะก็จะเอาใจแล้วก็โฟกัสไปตรงนั้นทำให้หลงลืมจุดอื่นซึ่งมีความสำคัญแหมนี่มันเกมจิตวิทยาชัดๆล่ะครับท่านผู้ชม อ้อนวอนขอร้องหรือจะสู้ยั่วยุให้เกรี้ยวกราดกลยุทธ์ที่เจ็ดใน 36 กลยุทธ์ก็คือมีในไม่มีกลยุทธ์มีในไม่มีเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ ความลวงแต่ซ่อนความจริงแต่บางครั้งก็เอาความจริงไปซ่อนความลวงไม่งงให้มันรู้ไปหลักการสำคัญของกลยุทธ์มีในไม่มีก็คือการแซงทำเป็นว่าไม่มีอะไรในกอไผ่โอ้โหแต่ในกอไผ่เนี่ยเต็มไปด้วยหน่อไม้เต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้สับลงสับปะรดเต็มไปหมดยกตัวอย่างกรณีศึกษาในยุคสามก๊กก็คือเมื่อยามที่ขงเบ้งนั้นได้เดินทางนะครับไปที่เมืองง่อกังตังในขณะที่เล่าปี่นั้นจะต้องหัวซุกหัวซุนหลบลี้หนีภัยการโจมตีนะฮะของโจโฉที่กรีธาทัพมาเขมือบกลืนกินแคว้นเกงจิ๋วจนทำให้เล่าปี่ต้องส่งขงเบ้งเดินทางไปพร้อมกับโลซกที่ปรึกษาของแคว้นง่อกังตังเพื่อไปโน้มน้าวให้ซุนกวนนั้นทำศึกที่ผาแดงกับโจโฉแต่อย่างไรก็ตามกระดูกชิ้นโตนอกเหนือจากพวกบรรดาปราชญ์ชาวง่อก็ยังมีแม่ทัพใหญ่แห่งฝ่ายง่อที่ชื่อว่าจิวยี่จิวยี่นั้นในใจลึกๆแล้วก็อยากจะทำการรบกับฝ่ายของโจโฉแต่ก็รู้ดีว่าการที่ขงเบ้งมานั้นเป็นการช่วงใช้ประโยชน์จากฝ่ายง่อในการรบกับโจโฉโดยขงเบ้งและฝ่ายเล่าปี่นั้นแทบไม่ได้ทำอะไรเลยเรียกว่าหยิมหยิมหยิบชิ้นปลามันดังนั้นจิวยี่จึงทำการวางก้ามและดูท่าทีของขงเบ้งว่าจะมีอะไรมอบให้กับตนอีกบ้างนี่คือการเจรจาในการร่วมมือกันแต่ในการเจรจาร่วมมือนั้นแน่นอนครับท่านผู้ชมครับก็จะมีคนที่ได้เปรียบและเสียเปรียบจิวยี่ไม่อยากจะเสียเปรียบฝ่ายขงเบ้งเพราะว่าขงเบ้งแทบไม่ได้ใช้กำลังพลเลยในขณะที่ทหารของฝ่ายกังตังนั้นจะต้อง take risk นำกำลังพลนั้นเดินทางไปและเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อทำการรบเอาชนะได้ขงเบ้งได้ประโยชน์นี่คือสิ่งที่จิวยี่อยู่ในใจจึงสงวนท่าทีเมื่อขงเบ้งมาทำการโน้มน้าวจิวยี่ว่าขอให้ไปบอกกับซุนกวนให้อนุญาตให้ทำการรบให้นำกองทัพฝ่ายง่อไปต่อสู้กับฝ่ายของโจโฉซึ่งจิวยี่ก็ทำท่าทำทางเป็นว่าอาจจะไม่ไปก็ได้ทำไมจะต้องไปมีวิธีการอื่นตั้งเยอะแยะขงเบ้งจึงได้ใช้กลยุทธ์มีในไม่มีกับจิวยี่โดยแซงทำเป็นไม่รู้ทำเป็นว่าไม่มีแต่จริงๆมันมีอยู่ในนั้นขงเบ้งพูดกับจิวยี่ว่าท่านแม่ทัพใหญ่จิวยี่ข้าขงเบ้งมีเรื่องจะรายงานจะเรียนต่อท่านจิวยี่พูดไปยังขงเบ้งว่าท่านอาจารย์ขงเบ้งมีอะไรก็ว่ามาเลยขงเบ้งบอกว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการศึกกับโจโฉเลยกองทัพโจโฉนั้นเกรียงไกรเป็นยิ่งนักฝ่ายง่อจะต้องล้มหายตายจากลาโลกไปแบบไม่สมัครใจจำนวนมากดังนั้นขงเบ้งจึงเสนอแผนไปให้กับจิวยี่ว่าท่านเพียงแค่มอบคนสองคนให้โจโฉโจโฉจะเลิกทำการศึกและถอยทัพกลับไปฮูโตในทันทีจิวยี่ถามว่าสองคนนั้นเป็นใครหรือขงเบ้งบอกว่าสองคนนั้นประกอบไปด้วยนางสองเกี้ยวคนหนึ่งชื่อไต้เกี้ยวอีกคนหนึ่งชื่อเสียวเกี้ยวเป็นสองหญิงงามแห่งกังตังท่านจิวยี่แค่ไปบอกพ่อแม่ของไต้เกี้ยวเสียวเกี้ยวให้ยกลูกสาวสองคนให้โจโฉโจโฉนั้นจะถอยทัพกลับไปที่ฮูโตและนำนางสองเกี้ยวไปอยู่ที่ปราสาทนกยูงทองแดงดังคำกลอนที่โจสิบลูกชายของโจโฉได้เคยกล่าวไว้จิวยี่ได้ยินสิ่งที่ขงเบ้งพูดนั้นก็โกรธเป็นอย่างมากเนื่องจากไต้เกี้ยวคือภรรยาของซุนเซ็กและเสียวเกี้ยวคือภรรยาของจิวยี่จึงได้ตวาดไปยังขงเบ้งว่าท่านทำแบบนี้ได้อย่างไร ทำแบบนี้ขอสู้รบจนตายเสียดีกว่าเพราะไต้เกี้ยวเป็นภรรยาของท่านซุนเซ็กผู้ล่วงลับไปแล้วและเสียวเกี้ยวคือภรรยาของจิวยี่คงเบ้งทำท่าทำทางเป็นไม่รู้ innocent บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆนี่คือกลยุทธ์มีในไม่มีทำให้จิวยี่นั้นบันดาลโทสะไปพูดกับซุนกวนให้ต่อสู้ยกกองทัพใหญ่ไปปราบโจโฉให้จงได้จนโจโฉต้องแตกทัพเรือนี่คือพลัง incentive ที่ขับเคลื่อนจิวยี่ไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะศึกแต่เป็นเรื่องของการรักษาเมียของจิวยี่เอาไว้ให้จงได้ กลยุทธ์ที่แปดใน 36 กลยุทธ์นะครับมีชื่อว่าลอบตีเฉินฉางเฉินฉางนั้นเป็นหนึ่งในที่หมายนะครับในการต่อสู้ระหว่างฝ่ายของหลิวปังกับเซี่ยงหยี่ซึ่งในยุคสามก๊กนั้นก็มีการช่วงใช้นะฮะกลยุทธ์นี้นะครับกลยุทธ์ลอบตีเฉิงชางเนี่ยพูดกันแบบตรงไปตรงมาเนี่ยมีความคล้ายนะครับกับกลยุทธ์ส่งเสียงบูรพาฝ่าตีประจิมนั่นก็คือการล่อหลอกให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นหลงเชื่อว่าตรงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นการสู้ศึกแบบตรงไปตรงมาแล้วก็เชื่อว่าศัตรูนั้นจะเข้าโจมตีตรงนั้นหากแต่ว่าจริงๆแล้วจะเบี่ยงเบนความสนใจใช้กำลังหลักเข้าตีตรงๆหรือจุดใดจุดหนึ่งแต่มีการลอบโจมตีจุดอื่นเปรียบเสมือนในยุคที่หลิวปังนั้นสามารถที่จะเข้ายึดนครเสียนหยางได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยเซี่ยงหยี่ก็ได้นำกำลังที่ใหญ่กว่าเข้ามายึดแล้วก็ตั้งตนเองขึ้นเป็นช้อป้าอ๋องหรือชูป้าอ๋องแล้วก็ตั้งให้หลิวปังนั้นได้เป็นฮั่นอ๋องแต่ให้ไปครองดินแดนอยู่ไกลโพ้นครับบริเวณฮั่นจงหรือว่าฮันตงเนี่ยในระหว่างการเดินทัพมานะครับเพื่อไปตั้งฐานที่มั่นอยู่ที่ฮั่นจงเนี่ยเส้นทางมันค่อนข้างทุรกันดารการข้ามลำน้ำต่างๆเนี่ยก็เป็นพวกการใช้สะพานไม้ขอนไม้ต่างๆเมื่อข้ามมาแล้วจากกวนจงที่จะไปฮั่นจงเนี่ยตัวหลิวปังก็ต้องการที่จะสร้างความไว้วางใจนะครับลดความหวาดระแวงหรือไม่ให้มีความหวาดระแวงเลยในใจของเซี่ยงหยี่ก็เลยทำการเผาสะพานเหล่านั้นเมื่อมาอยู่ที่ฮั่นจงได้แล้วปุ๊บเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งก็อยากจะเข้าตีจุดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเซี่ยงหยี่จึงหลอกครับหลอกทำทีว่าเผาสะพานจะกลับไปที่กวนจงแต่จริงๆแล้วจะไปตีที่เฉินฉางนี่คือกลยุทธ์ในการล่อหลอกว่าจะเข้าตีที่หนึ่งแต่จริงๆแล้วล่อไปตีอีกที่หนึ่งซึ่งในยุคสามก๊กคนที่ใช้ก็คือตันฮกหรือว่าชีซีสามารถที่จะทำลายกองทัพของโจหยินที่ยกมาตีที่เมืองห้วนเสียได้และนี่ก็คือกลยุทธ์ลอบตีเฉินฉางหลักการง่ายๆก็คือว่าทำทีเป็นมุ่งเป้าไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้ศัตรูนั้นเข้าใจว่าเป็นเรื่องนี้ที่โฟกัสอยู่แต่จริงๆแล้วกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่แบบลับๆนั่นเองครับ ดูไฟชายฝั่งชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับดูไฟชายฝั่งหมายความว่าอย่าเข้าไปเล่นกับไฟมันจะร้อนเอายืนอยู่ไกลๆอยู่ที่ชายฝั่งเห็นไฟอยู่ไกลๆแล้วคอยสังเกตสังกาไฟในที่นี้ก็คือการทะเลาะเบาะแว้งกันภายในของฝ่ายศัตรูเมื่อฝ่ายศัตรูมีความเข้มแข็งอย่าเข้าไป วุ่นวายอย่าเข้าไปเข้าตีในตอนนั้นให้รอให้ศัตรูเกิดการบาดหมางภายในกันเองเสียก่อนเมื่อพันธมิตรของฝ่ายศัตรูนั้นเกิดการต่อสู้ชิงดีชิงเด่นกันเองเราก็รอเวลาช่วงใช้จังหวะที่ศัตรูนั้นอ่อนแรงกันทั้งหมดเข้าชิงชัยเอาสถานการณ์มาเป็นประโยชน์ให้แก่ฝ่ายเราแต่จะต้องเปิดทางให้ศัตรูได้หนีบ้างสักทางหนึ่งแล้วค่อยจัดการในภายหลังกลยุทธ์นี้เกิดขึ้นในสามก๊กก็คือกุยแก่ครับในขณะนั้นโจโฉนั้นสามารถปราบอ้วนเสี้ยวได้เมื่ออ้วนเสี้ยวได้ลาโลกไปลูกชายของอ้วนเสี้ยวอย่างอ้วนถำอ้วนทรงอ้วนฮีและโกกันนั้นก็แตกคอกันแต่คนที่เอาชนะได้ก็คืออ้วนทรงทำให้อ้วนถำและน้องๆเข้ามาสวามิภักดิ์ต่อโจโฉแต่ก็ถูกโจโฉสังหารไปเนี่ยนะครับสุดท้ายโจโฉนั้นสามารถที่จะเข้ายึดกีจิ๋วมาได้แล้วก็ต้องการที่จะสังหารอ้วนทรงลูกชายของอ้วนเสี้ยวนำกำลังทหารไปเพื่อทำการปราบอย่างเด็ดขาดหากแต่ว่าที่ปรึกษาคนสำคัญของโจโฉอย่างกุยแกนั้นก็ได้บอกโจโฉว่าขอให้นายท่านอย่าเพิ่งตามไปรอจังหวะเสียนิดนึงเดี๋ยวก็มีจังหวะเองและในขณะนั้นก็เป็นขณะเดียวกันนะครับกับที่กุยแกนั้นมีความเจ็บไข้ได้ป่วยและก็ถึงแก่ความตายโจโฉจึงได้ปล่อยให้อ้วนทรงหนีรอดไปที่เมืองเลียวตังไปอยู่กับกองซุนของแต่นั่นก็ถือว่าเป็นจุดมรณะของอ้วนทรงเช่นเดียวกันดังนั้นสรุปกลยุทธ์ดูไฟชายฝั่งก็คือว่ายืนอยู่ชายฝั่งอยู่ไกลๆมีแผ่นน้ำที่จะช่วยทำให้เราไม่ร้อนรุ่มเหมือนอยู่ในไฟส่วนศัตรูนั้นทะเลาะเบาะแว้งกันก็เหมือนกับไฟทะเลาะเบาะแว้งนั้นโหมกระหน่ำสุดท้ายเมื่อศัตรูอ่อนแรงเราสังเกตอยู่ชายฝั่งก็จะใช้จังหวะนั้นในการชิงชัยเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จตามความมุ่งหมายที่ดำรงเอาไว้ตั้งแต่ต้น